หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100%ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80
เปิดคลิปนาทีทหารไทยอัญเชิญชุดธนบัตรรัชกาลที่ 9 กลับฐานขณะค้นบ้านเขมรพรุนทั้งหลัง ล่าสุดตาควายพบร่างทหารเกือบ 20 จากที่มีการรายงานปล่อยตัวเชลยศึกกัมพูชาท่ามกลางเสียงคัดค้านและเห็นด้วย ซึ่งก็เป็นที่จับตากันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับบรรดาทหารกัมพูชาหรือไม่ ขณะที่ก็มีเรื่องราวเกิดขึ้นในการเข้าพื้นที่ของทหารไทย พบเหตุการณ์ที่น่าจดจำและน่าสนใจอย่างมากโดยล่าสุดวันนี้ 31 ธันวาคม 2568 ใน Facebook Army Military Force ค่ะ ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า 10:20 น.ไทยปล่อยตัวแล้ว 18 เชลยศึกเขมรที่ด่านบ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรี ตามรายงานระบุว่าทหารกัมพูชา 18 นายมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดี ก่อนหน้านี้มี 7 นายขอให้ประเทศไทยค่ะ ช่วยทำฟันให้ก่อนส่งตัวกลับประเทศ แต่ไทยปฏิเสธและแจ้งให้กลับไปดำเนินการที่บ้านเกิดของตัวเอง เนื่องจากมีค่าใช้จ่ายสูง และต้องทำตามเงื่อนไขการส่งตัว โดยฝ่ายไทยค่ะได้มีการส่งทหารชาวกัมพูชา 18 คน ที่ถูกทางการไทยควบคุมตัวกลับสู่มาตุภูมิ ซึ่งเป็นการดำเนินการตามข้อ 11 ของถ้อยแถลงร่วม ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีการลงนามในการประชุม คณะกรรมการชายแดนทั่วไปสมัยพิเศษครั้งที่ 3/2568 เมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 2568 ซึ่งระบุว่าไทยจะส่งทหารกัมพูชา 18 คนกลับกัมพูชาภายหลังการหยุดปะทะเป็นเวลาต่อเนื่อง 72 ชั่วโมง และเป็นไปตามเจตนารมณ์ของถ้อยแถลงร่วม ระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ลงนามเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2568 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ทั้งนี้นับตั้งแต่ทหารกัมพูชาทั้ง 18 คนถูกควบคุมตัวโดยทางการไทย ทหารเหล่านี้ได้รับการดูแลตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ซึ่งรวมถึงอนุสัญญาเจนีวาคริสตศักราช 1949 และหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัติด้านมนุษยธรรมของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ หรือว่า ICRC โดยทางการไทยได้มีการอนุญาตให้ ICRC เข้าเยี่ยมเป็นระยะระยะ และประสานการนำส่งจดหมายของทหารกัมพูชาเพื่อติดต่อกับครอบครัวการส่งทหารทั้ง 18 คนกลับกัมพูชาสะท้อนถึงเจตนารมณ์ของไทย ที่จะเสริมสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับกัมพูชา และเป็นการแสดงถึงการยึดมั่นในอนุสัญญาเจนีวาคริสตศักราช 1949 และหลักมนุษยธรรมระหว่างประเทศของไทย โดยไทยหวังว่ากัมพูชาจะตอบสนองเจตนารมณ์ดังกล่าว ด้วยการกระทำที่เป็นรูปธรรม เพื่อส่งเสริมสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างสองประเทศต่อไปนอกจากนี้ในเพจ Army Military Force ค่ะยังมีการเผยแพร่คลิปเหตุการณ์ล่าสุดจากพื้นที่ปราสาทตาควายระบุว่ามีรายงานเบื้องต้นพบร่างทหารกัมพูชาจำนวน 16 นาย ยังคงติดอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังในตัวปราสาท เนื่องจากถูกก้อนหินขนาดใหญ่ร่วงหล่นลงมาทับในระหว่างการปะทะอย่างหนัก ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 2568 ในเพจค่ะได้มีการเปิดเผยภาพเหตุการณ์หลังฐานกัมพูชา มีการใช้อาวุธโจมตีศาลาแปดเหลี่ยม บริเวณฐานสามแยก ปราสาทตาเมือนธม จนฐานพระบรมรูปครึ่งพระองค์ พระปิยมหาราชรัชกาลที่ 5 ได้รับความเสียหายอย่างหนัก อย่างไรก็ตามเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจยิ่งค่ะ เมื่อพบว่าองค์พระบรมรูปครึ่งพระองค์ กลับไม่ได้รับความเสียหายใดๆจากการปะทะครั้งนั้น อย่างไรก็ตามยังมีอีกสถานการณ์ค่ะ ที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก เมื่อเพจ Army Military Force ค่ะได้มีการเปิดเผยคลิปและข้อความว่า เย็นศิระเพราะพระบริบาล 30 ธันวาคม ทหารไทยเข้าเคลียร์พื้นที่บ้านหนองจาน พบสภาพบ้านเรือนกัมพูชา ถูกโจมตีพรุนทั้งหลัง แต่ท่ามกลางความเสียหาย พบชุดธนบัตรที่ระลึกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ 9 ของแท้ในสภาพสมบูรณ์ ซึ่งทหารไทยได้อัญเชิญกลับฐานที่มั่น เพื่อรักษาไว้เป็นมิ่งขวัญและกำลังใจแก่กองกำลังในพื้นที่
นี่นะครับคือบ้านของจานนะครับ บ้านยิง ปืนหมด แต่ปาฏิหาริย์มากครับ คือ รูปในหลวงรัชกาลที่ 9ไม่โดนยิงเลยสักนัด คือเป็นเพราะว่า เป็นสิ่งที่น่า แปลกใจมากครับ
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569